แบบฝึกหัดที่ 18 นะคะ คุณครูให้ทำข้อไหนเอ่ย ข้อ 6 ถึงข้อ 10 ใช่ไหม เราก็จะเริ่มที่ข้อ 6 เลยนะคะ ข้อ 6 โจทย์เขาให้มาเป็นอะไร 0.019 นะคะ ข้อ 6 นะ ให้โจทย์มาคือ 0.019 นะคะ หารกับ ลบ 0.38 วิธีการทำก็คือการเลื่อนจุดนะคะ เลื่อนจุดหรือว่าคูณ 100 เข้าไป เดี๋ยวครูจะมาอธิบายข้างล่างก่อน ถ้าจากเมื่อกี้ที่เราดูตัวอย่างมาใช่ไหมคะ เขาก็จะเขียนเป็น 0.19 ส่วนด้วย 0.38 นะคะ ติดลบไปด้วย ตัวข้างล่างที่เราต้องการนะคะ ที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนมันให้ไม่ติดลบ มันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งใช่ไหมคะ ก็คูณ 100 เข้าไป เวลาที่เราคูณ 1 ตัวแล้วนะคะ คูณข้างล่างแล้วก็ต้องคูณข้างบนด้วยนะคะ ก็จะได้ตัวใหม่ออกมานะ ก็จะได้เป็น เลื่อนจุดทศนิยมไป 2 ตัวนะ ก็จะเป็น 1.9 นะคะ ส่วนลบ 38 ก็จะได้มาแบบนี้เนาะ แล้วเราก็ไปหาร โดยหลักการแล้วเป็นแบบนี้นะคะ แต่วิธีการที่มันจะง่ายกว่านั้น เราไม่ต้องไปเขียนคูณ 100 ก็คือการเลื่อนจุดเนาะ น่าจะดูกันมาแล้วนะคะ ในตอนที่เราเรียนตอนประถม การเลื่อนจุดทำยังไง เราจะสังเกตตัวนี้เป็นหลักนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นหาร เราไม่อยากให้ตัวหารเนี่ยมันติดจุดทศนิยม เราก็เลื่อนไปค่ะ 1 ครั้ง 2 ครั้ง เลื่อนไป 2 ครั้งใช่ไหม ฝั่งนี้ก็จะเลื่อนมา 2 ครั้งเหมือนกัน เลื่อนไป 1 ครั้ง ไป 2 ครั้ง แสดงว่าจุดใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นตรงนี้นะคะ ส่วนอันนี้ไม่ติดจุดเลย 38 ไม่ติดจุดเลยนะคะ เราก็จะได้ตัวใหม่ ตัวใหม่มาก็เป็น 1.9 เหมือนกับที่คุณครูคูณด้วย 100 เมื่อกี้เลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลบ 38 หลักการก็คือเลื่อนให้มันเท่ากันนะคะ จะเลื่อนกี่ครั้งก็ได้ ถ้าเลื่อน3ก็ต้องเลื่อน3ทั้ง2ฝั่งทั้ง2ตัว ถ้าเลื่อน1ครั้งก็ต้องเลื่อน1ครั้งทั้ง2ตัวนะคะ อันนี้เลื่อน2ครั้งก็เลื่อน2ครั้ง เลื่อน2ครั้งทั้ง2ตัว อ่ะ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งหารนะคะ เอาลบ38เนาะ หารกับ 1.9 อ่ะ คราวนี้เรามาหารนะคะ38หาร 1.9 ได้ไหม หารได้ไหมคะ ลบ38หาร 1.9 ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แค่19
เอา38หารนะ 1.9 หารด้วย38เราจะเห็นว่าไง38เนี่ยมันมากกว่า 1.9 อยู่แล้วนะคะ มันหารไม่ได้นะคะ เราก็ใส่0จุดไว้นะคะ เลื่อนมาแล้วเป็น19ก็ยังหารไม่ได้อีกนะคะ เอาลงมา ใส่0เอา9ลงมาเป็น19แล้วก็ยังหารไม่ได้อีก เพราะฉะนั้น เราก็จะใส่0ข้างล่างนะคะ ใส่0อีกตัวหนึ่งไปเลย เป็น190 38หาร190ได้เท่าไหร่38อะไรได้190อ่ะไปดูข้อต่อไป ข้อต่อไปข้อ8นะคะ 0.017 หารกับ 3.4 0.017 ลบเนาะ ลบ 0.017 หารกับ 3.4ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เลื่อนจุดเลยค่ะ อันนี้เลื่อน1ครั้ง อันนี้ก็จะเลื่อนมาได้มาแค่1ครั้งนะคะ ก็จะได้ตัวใหม่มาก็เป็น 0.17 หารกับ 34เนาะ ได้มา เสร็จแล้วก็ไปตั้งหาร 34 นะคะ หารกับ 0.17 หารไป 34 หาร 0 ไม่ได้อยู่แล้วก็ใส่ 0 เติมจุดไว้นะคะ เอา 1 ลงมาก็ยังหารไม่ได้ใส่ 0 ข้างบน เอา 7 ลงมาก็ยังหารไม่ได้ใส่ 0 ข้างบน แล้วก็ใส่ 0 เติมไป เป็น 170 34 คูณอะไรได้ 170 อ่ะให้นักเรียนลองหาดูซิ 34 คูณอะไรได้ 170 อ่ะ ข้อ 2 ใหญ่นะคะ ข้อ 1 คือ ลบ 3 ลบ 315.92 หารด้วย 15 อ่ะ ข้อ 1 มาแบบนี้ เราก็สังเกตตัว หาร คือ 15 นะคะ ไม่เป็นจุดทศนิยม เราก็ไม่ต้องเลื่อนจุดนะคะ เราก็ไปตั้งหารได้เลย ก็ตั้งหาร 15 นะคะ หารด้วย 315.92 อ่ะ หารไปทีละตัวเลยค่ะ 15 หาร 3 ไม่ได้เนาะ ก็ใส่ 0 ไว้นะคะ เอา 3 ลงมา ต่อไป หาร 1 ได้ไหม 15 อะไรได้ 31 15 1 15 15 2 30 นะคะ ได้ 30 มา ลบเหลือ 1 ลงมานะคะ แล้วก็เอา 5 ลงมา เป็นเท่าไหร่ 15 15 ก็เป็น 15 1 15 ได้เลยเนาะ ลบการเหลือ 0 นะคะ ลบการเหลือ 0 แล้วก็ถึงจุดนะคะ ถึงจุดใส่จุด เอา 9 ลงมานะคะ เอา 9 ลงมาแล้ว 15 หาร 9 ได้ไหมเอ่ย 15 หาร 9 ไม่ได้นะคะ ก็เลยใส่ 0 ไว้รอ แล้วก็เอาตัวสุดท้ายลงมาคือตัวที่ 2 ตัวเลข 2 ก็จะได้เป็น 15 หาร 92 15 หาร 92 ได้เท่าไหร่คะ ตำแหน่งที่3เราได้0มานะคะ เราก็ไม่ต้องไปปัดเนาะ เราก็ตัดได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็น 21.06 นะคะ ก็จะตอบเป็น 21.06 ได้เลย เพราะว่า0ไม่สามารถทำให้ค่ามันปัดขึ้นได้เนาะ ข้อนี้นะคะก็จะตอบเป็น ประมาณ 21.06 ติดลบด้วยไหม ติดลบด้วยนะคะ แบบนี้ ต่อไปไปดูข้อ2 ข้อ2นะคะ เป็นเท่าไหร่ ลบ 72.27 นะคะ หาร 3.2 เราก็พิจารณาเหมือนเดิมนะคะ พิจารณาตัว หารนะคะ 3.2 แสดงว่าเราต้องเลื่อนจุดทศนิยมไป1ตำแหน่งเนาะ เลื่อนแล้วก็จะได้กลายเป็น 32 อันนี้นะคะ เลื่อนไป1ตำแหน่งนะคะ ก็จะกลายเป็นลบ 72 จุด ไม่ใช่ เลื่อนไปแล้วนะคะ ก็ต้องเป็น2ก่อน แล้วก็จุด7นะคะ ได้เป็น 722.7 นั่นเองนะคะ หารกัน พอเราได้ตัวนี้มาแล้วเราก็ไปตั้งหาร ไปตั้งหารเลย ก็จะได้เป็น 32 หารกับ 722.7 นะคะ หารไปทีละตัวเลย 37 32 หาร 7 ได้ไหม ไม่ได้ ใส่ 0 นะคะ เอา 7 ลงมา ตัวต่อไป เอา 2 ลงมานะคะ 32 อะไรได้ 72 มีไหมเอ่ย 32 อะไรได้ 72 30 คูณกัน 2 ครั้งได้ 64 ถ้าคูณครั้งที่ 3 ก็น่าจะเป็น 90 เพราะฉะนั้นน่าจะได้แค่ 2 ครั้งเนาะ ก็จะได้เป็น 2 ได้ 64 นะคะ ลบกัน เหลือ ลบกันเหลือ 8 นะคะ แล้วก็เอา 2 อีกตัวหนึ่งลงมา 82 ก็น่าจะได้2เหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าถ้า32ไปคูณ3ครั้ง ก็จะได้90กว่านะคะ ก็ได้2เหมือนเดิม ได้64เหมือนเดิมค่ะ ลบกัน เหลือ ลบกันเหลือเท่าไหร่เอ่ย12ลบ4เหลือ8 12ลบ4เหลือ8นะคะ ตรงนี้ถูกยืมไป1ก็เป็น7ลบ6เหลือ18เหลือ18แล้วก็เอา7ลงมาเลยนะคะ ก่อนที่จะเอา7ลงมานักเรียนต้องใส่จุดข้างบนด้วยนะคะ ถึงจุดก็ใส่จุดแล้วเอา7ลงมาข้างล่างนะคะ เป็นถึงจุดก็ใส่จุดนะคะ แล้วก็เอา7ลงมาข้างล่างนะคะ เป็น187 32คูณกับอะไรได้187ลองหาดูนะคะ32คูณกับอะไรได้187จากที่เราไปหารมาเรียบร้อยเนาะข้อ1กับข้อ2นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ไปตอบ ครูต้องไปตอบในนี้ข้อแรกนะคะเป็นลบ21.06 ส่วนข้อที่2เป็นลบ22.58 นะคะ เหลือ2ข้อเหมือนกันเนาะ เหลือ2ข้อตรงนี้ให้นักเรียนทำเองนะคะทำเองข้อ3กับข้อ4นะคะใครมีคำถามสงสัยตรงไหนทำไม่ได้นะคะ ถามคุณครูได้เลย